โอมชานติ วันนี้วันที่ 25 เดือนตุลาคมปี 2022 เราจะฟัง Murli ในวันนี้นั้นเป็นวันดีวาลีที่แท้จริงนะที่ดีปราดได้ลงมา
All of the leaders
แล้วก็จุดตะเกียง
in
ของลูกๆของท่าน
Deepavali
ดีปาวลีนั้นมีนัยสำคัญในการที่เรานั้นจะออกมาจากความมืดมิดแห่งความไม่รู้มาสู่แสงแห่งความรู้ ออกมาจากความผิดหรือความไม่จริงไปสู่แผ่นดินแห่งสัจจะ ออกมาจาก ความที่ไม่เป็นอมตะเข้ามาสู่ความเป็นอมตะ และมันมีนัยสำคัญหรืออนุสรณ์ของเราลูกๆที่กำลังจะออกไปจากแผ่นดินแห่งความมืดมิดไปสู่แผ่นดิน แห่งแสงสว่าง ถือว่าเป็นปีใหม่ ดังนั้นขอแฮปปี้ดีวาลีกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่ง และเราก็จะฟังสาระของ Murli ในวันนี้
In the essence,
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
you are
ลูกทั้งหลายนั้นคือคามาโยคีในขณะที่กำลังแสดงการกระทำให้อยู่ในการจดจำของพ่อ
by staying
โดยการอยู่ในการจดจำลูกก็จะไม่แสดงการกระทำที่เป็นบาปใด
The question
ๆคำถามของ Murli ในวันนี้อะไรคือเหตุผลหลัก ๆที่ไม่สามารถที่จะติดต่อสติปัญญาของลูกในโยคะกับพ่อได้
for not Answer.
คำตอบความโลภ
If someone
ถ้าใครมีความโลภต่อสิ่งซึ่งเสื่อมสลายหรือสนใจในการรับประทานอาหารดีๆหรือสวมใส่เสื้อผ้าดีๆ
then that
แล้วสติปัญญาของบุคคลนั้นจะไม่ถูกทำให้ติดต่ออยู่กับพ่อได้
is why Baba
นี่แหละทำไมบาบาได้แสดงให้ลูกเห็นวิธีการ
just
ลูกๆเพียงแต่มีความโลภที่จะได้รับมรดกของลูกจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัดเท่านั้น
greed for Don't have
อย่าได้มีความโลภต่อสิ่งอื่นใด
if you
ถ้าลูกมีแล้ว
the thing you love
สิ่งที่ลูกรักมากที่สุดนั้นก็จะได้รับการจดจำในตอนจบแล้วสถานะของลูกนั้นก็จะถูกทำลาย ดังนั้นบาบาได้พูดว่า อย่าได้มีความรูปต่อสิ่งที่ มีเสื่อมสลายทั้งหลาย
in the end.
เพราะว่ามันจะทำให้เราจำมันได้ในเวลาสุดท้ายสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกอย่าได้เก็บสิ่งใดแอบซ่อนไว้อยู่กับลูกด้วยความโลภ ให้ทำตามคำสั่งของพ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆจุดที่สองอะไรก็ตามที่บาบาป้อนลูกและอะไรก็ตามที่ท่านได้ให้ลูกสวมใส่ จงเอาทุกสิ่งจากคลังสมบัติของชิบบาบา อย่าได้อยู่ในสำนึกล่าง ให้ทำตามมาม่าและบาบาให้ได้อย่างสมบูรณ์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกอยู่อย่างเป็นนายและก็เป็นลูก และก็อยู่อย่างเต็มตลอดเวลาโดยการแบ่งปันและก็เพิ่มสมบัติของลูกทั้งหมด ซ้ำขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเป็นนายและเป็นลูก และก็อยู่อย่างเต็มตลอดเวลาโดยการแบ่งปันและก็เพิ่มสมบัติทั้งหลายของลูก พ่อนั้นได้ให้สมบัติกับลูกๆทั้งหลายอย่างเท่าๆกัน แล้วทำให้ลูกนั้นมาเป็นนาย ลูกๆทั้งหลายได้รับสมบัติเท่าๆกัน แต่ถ้าลูกคนหนึ่งนั้นไม่เต็ม เหตุผลสำหรับสิ่งนั้นก็คือลูกไม่ได้รู้ที่จะดูแลและเพิ่มสมบัติของลูกขึ้นมาอย่างไร หนทางที่จะเพิ่มมันก็คือการแบ่งปัน แล้วหนทางที่จะดูแลมันก็คือการตรวจสอบมันตลอดเวลา
The way to increase
หนทางที่จะเพิ่มก็คือแบ่งปัน หนทางที่จะดูแลก็คือการตรวจสอบตลอดเวลา เมื่อผู้อารักขาหรือยามนั้น ใส่ใจและก็ตรวจสอบทั้งสองทำงานได้ดีแล้ว สมบัติของลูกก็จะคงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลา
Slogan is
คติพจน์ในวันนี้ให้แสดงทุกๆการกระทำด้วยความศรัทธาและความซาบซึ้งในการมีสิทธิ์ทั้งหมด แล้วลูกก็จะไม่ต้องทำงานหนัก ซ้ำแสดงทุกๆการกระทำด้วยศรัทธาและความซาบซึ้งในการมีสิทธิ์ทั้งหมด แล้วลูกก็จะไม่ต้องทำงานหนัก อัจฉะ โอมชานติ